นี้เราจะมาจัด 10 อันดับของสังฆทานที่ทำแล้วพระท่านจะได้ประโยชน์มากที่สุดอันดับหนึ่งเครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอ เนื่องจากพระสมัยนี้ต้องไปเรียนพระ ปริยัติธรรม และจดกำหนดนัดหมายต่างๆ เพื่อช่วยจำ หรือบางรูปท่านเป็นเหรัญญิก ต้องใช้การจดจำเพื่อดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ ยิ่งต้องใช้มากนัก แต่ไม่ค่อยมีใครถวายเครื่องเหล่านี้เลย พระท่านจึงต้องเดินออกไปซื้อกันเองเสมอ หากเราถวายไป พระท่านจะใช้อย่างแน่นอนครับ เรื่องแบบนี้ผมขอยกให้เป็นอันดับที่1เลย ในเครื่องเขียนปากกาสมุดดินสอ อันดับที่2 ใบมีดโกนตาขนนก หรือยี่ห้อเยเลว เนื่องจากพระต้องโกนหัวผมทุกวันโกน แต่ใบมีดยี่ห้ออื่น พระนั้นใช้โกนหัวแล้วเลือดสาด ท่านจึงใช้ได้แค่2ยี่ห้อนี้เท่านั้น อันหนึ่งใบมีดขนนก จะทำหน้าที่โกนเป็นครั้งแรก ส่วนที่2ยี่ห้อยิตเลต จะใช้เก็บความเรียบร้อยทุกครั้งในการโกน หากท่านใดถวายใบมีด ก็เชื่อได้ว่าห้ามถวายยี่ห้ออื่น ถ้าท่านถวายยี่ห้ออื่นแล้ว พระท่านจะเสียเลือดเนื้อทุกวันโกนอย่างแน่นอน ข้าพเจ้าเห็นในทางนี้ว่าควรถวายใบมีดโกน2อันนี้เท่านั้น ที่3 ผ้าไตรจีวร ที่มีความยาวพอที่จะนุ่งห่มได้ หรือมีความหนาพอเหมาะสม เพราะผ้าที่ติดมากับถังเหลืองในการถวายสังฆทานนั้น มันมีทั้งสั้น มีทั้งเต่อ มีทั้งบาง ทำให้พระท่านลำบากใจในเวลาสวมใส่ และขาดความมั่นใจในการเดินทาง เสียภาพลักษณ์ที่ดีของสงฆ์ ผู้ใดถวายผ้าไตรจีวรจึงได้อานิสงส์มากนัก และนี่ก็ใกล้จะถึงเทศกาลเข้าพรรษาแล้ว เตรียมผ้าอาบน้ำฝน ไปถวายกันเถอะนะครับ หนังสือธรรมสารคดี นิตยสาร หรือที่มีความรู้ด้านอื่นๆ เนื่องจากพระสงฆ์มีหน้าที่เผยแพร่พุทธศาสนา จึงจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ที่แตกฉาน ทั้งทางธรรม และรู้ทันข่าวสารบ้านเมือง เพื่อจะได้สาธิตยกตัวอย่างให้ชาวบ้านเข้าใจในแจ่มแจ้ง การถวายหนังสือเหล่านี้นั้น จึงถือเป็นต้นทุนแห่งธรรมทาน ให้พระท่านได้นำไปต่อยอด กระจายสู่ผู้คนได้อีกมาก ทั้งยังถือเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง แถมได้ผลตอบแทนสูง และน่าลงทุนเป็นหน้าอย่างยิ่ง อันดับที่ 5 รองเท้า รองเท้าถือเป็นปัจจัยสำคัญของพระสงฆ์ ในการที่พระต้องใช้ไปเดินบิณฑบาต ธุดงค์ ไปเรียนหนังสือ หรือไปกิจนิมนต์ตามสถานที่ต่างๆ บางรูปต้องใช้ทำงานในวัด เช่น ก่อสร้าง ทำสวน สิ่งที่ต้องรับภาระหนักก็คือ รองเท้า ที่มักจะเสียหาย หรือว่าสูญหาย อยู่บ่อยๆนั่นเอง รองเท้าถือเป็นไอเทมหนึ่ง ที่มีความสำคัญอย่างสูง ที่เราควรจะถวายให้พระท่าน อันดับที่ 6 ยาหลักๆที่จำเป็น เช่นยาสามัญประจำบ้าน ยาแก้ปวดหัว ปวดท้อง ยาแก้ไอ แก้ไข้ ลดกรดในกระเพาะ ยาใส่แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก แผลพุพอง เป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ เป็นหนอง ใช้เดนโซไดน์ เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย อันดับที่ 7 ผ้าขนหนูสีสุภาพ ไม่ต้องสีเหลืองก็ได้ เพราะผ้าขนหนูที่ติดมากับถังเหลืองมักหยาบ เล็ก และคุณภาพต่ำ จนเอามาใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงของพระสงฆ์ในการอาบน้ำ อันดับที่ 8 ชุดคอมพิวเตอร์ บางคนอาจงง หู พระท่านจะไฮโซไปนิดนึง แต่ถ้าใครรวบรวมเงินได้เป็นกอบเป็นกำอย่างกฐิน ผ้าป่า ก็น่าพิจารณาถวายคอมพิวเตอร์ให้แก่วัดที่ขาดแคลน ถ้าเป็นวัดที่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพระท่านจะได้หาความรู้จากโลกออนไลน์ หรือว่าสามเณรจะได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือผ่านทางโลกออนไลน์ได้อีกเช่นกัน อันดับที่ 9 น้ำยาเช็ดพื้น บางคนอาจงง ทำไมต้องถวายน้ำยาเช็ดพื้น พระท่านมักจะเอาน้ำยาเช็ดพื้นไปทำอะไรอ่ะ คุณผู้ชมลองคิดตามสิครับ ก็เอาไปผสมน้ำ ถูกุฏิ ศาลา อุโบสถ ถูกไหมคุณผู้ชม เพราะนั้นนอกจากจะช่วยผ่อนแรงในการทำความสะอาดแล้ว ยังสลายคราบแล้ว บางยี่ห้อยังช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในมูลนกพิราบ ฉี่หมา ฉี่แมว ฉี่หนู เห็บ หมัด ของหมาในวัดได้อีกด้วย อันดับที่ 10 ชมพู ฮะ พระท่านจะเอาชมพูไปทำไม ในเมื่อท่านไม่มีผมแล้วเนี่ย แถมยังฮิตติดท็อปอีกด้วยนะ ที่เป็นประโยชน์อีกอะ ขนาดยังแซงหน้าไมโลเลยอะ ชมพูอะ งงปะล่ะ มันก็คืออย่างนี้นะครับ เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อพระท่านนำไปใช้แล้วนะ มันจะปกป้องหนังศีรษะด้วยนะ ทั้งความร้อน ฝุ่นละออง เชื้อโรคต่างๆ ก็เข้าหนังศีรษะของท่านได้โดยตรง แถมการรักษาสมดุลของความชุ่มชื้นของหนังศีรษะก็จะเสียหายไปด้วย เพราะไม่มีผมปกคลุม ทำให้หนังศีรษะของพระมักจะแห้ง และเกิดโรคผิวหนังอย่างเสมอ เช่น ชนะตุ เป็นต้น สิ่งที่เราจะช่วยบรรเทาได้ก็คือ แชมพูยา ที่มีส่วนผสมป้องกันหนังศีรษะ รักษาสมดุล สังเกตง่ายๆเลยที่ฉลากจะมีคำว่า เป็นที่สำคัญ ยี่ห้อที่เป็นแบบนี้มักก็จะเป็นพวกแชมพูขจัดรังแค ยาคลินิก แพนทีน Head and Shoulder ไนโซลัส เป็นต้น แต่น่าเศร้าใจที่ไม่มีใครถวายแชมพู เพราะท่านจึงจำต้องใช้สบู่ขัด ซึ่งทำให้ยิ่งคันหัว ศีรษะแห้ง ดังนั้นจึงขอให้ท่านโปรดจำไว้เลยว่า เราควรซื้อแชมพูไปถวายท่านเถอะ ก็เลือกสูตรกันนิดนึงด้วยนะ ก่อนที่จะถวาย ให้เป็นสูตรดูแลหนังศีรษะ เพราะถ้าเกิดเราเลือกสูตรผิด เพื่อผมนุ่มสวยดำงาม ไปถวายท่าน ท่านอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราแซวได้นะครับ การทำสังฆทานนั้น นอกจากจะถวายเป็นสิ่งของแล้ว อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ การบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุที่อาพาธนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งกับท่านผู้ศาสนาสนิชน ผู้ที่มีจิตกุศลต้องการทำสังฆทาน และกับพระภิกษุสามเณรผู้รับสังฆทาน ที่เป็นเนื้ออานิบุญของโลก และเป็นผู้ที่สืบทอดพุทธศาสนาของเราต่อไปด้วย ถ้ามีโอกาสขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วย หรือว่าก็ช่วยบอกเพื่อนๆ คนที่กำลังจะไปทำสังฆทาน ขอให้ลองดูคลิปนี้ ลองคิดไตร่ตรองก่อนถวายสังฆทาน แล้วค่อยไปถวายสังฆทานด้วยเถอะครับ สาธุ